ขออนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาไลฟ์สดนะครับ การทำวัดสวดมนต์เย็นของหลวงตา แล้วก็คณะญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่บ้านเสาเล้าแล้วก็ในอำเภอพลสวรรค์นะครับในอำเภอใกล้เคียงสกลนครก็มานะครับ มี คุณโยมน้องฝ้ายนะครับ ก็ได้มานี่ครับกับตัวเล็กทั้งสองคน ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับ มาแต่สกลนครเลยทีเดียว ท่านทุกท่านทุกคนที่ดูกันไลฟ์สดก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ คณะญาติธรรมก็ขอให้ท่านจงมีส่วนร่วมในบุญทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาด้วยกัน ขออนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอ ให้ทุกท่านจงมีความสุขหลับฝันดีทุกท่านทุกคนนะครับ
นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ มาครับ นอนอ้วนนอนหลับ อ้วนนอนหลับครับ
เต่า เต่าในเต่ามาปล่อยเต่า เต่ามาปล่อย ถ้าเจ้าไปปล่อยน้ำโขงนะเราปล่อยน้ำโขงก็ตายก็เต่านี้เนาะ เราไปน้ำได้
อะไรอ้วน กราบหลวงตาก่อน นี่มานั่งมานั่ง
นี่กำลังหลับอยู่ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับโอ้
เอากราบหลวงตาก่อน หลวงตาคะเมื่อคืนนี้ป้าไปดูไหลเรือไฟ ก็เลยไปแวะค้างที่บ้านญาติค่ะเพื่อนก็เลยฝากของมาทำบุญ อะไร เป็นข้าวโพดค่ะ
ขอ
ข้าวโพดแล้วก็
ลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะครับ
ให้ป้า
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ถวาย ใส่บาตร ใส่บาตรพรุ่งนี้เนาะ สาธุค่ะ แล้วก็ได้เต่าตัวหนึ่ง
การน้ำก็คือทางถนนเส้นหลักเลย มีน้ำท่วม ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลาย